นะครับผมร่วมกันต่อกับน้องออมแอม และก็น้องพิงปรางทิพย์หมอลำไอดอลสวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยและยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน ชายคนไหนที่มองการตาเพราะวาสนาเขาไม่มีคู่มัน ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวัน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ แซวรู้ตัวนะเธอ ขนาดแม่ใช้เป็นพิกซี่เป๊ะยังมีสิทธิ์เด็ดเพราะเราเด็ดเกิน คนไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีไหม นวลตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากมา แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ตัวที่ไม่ต้องกบหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือ คนอื่นสวยด้วยแอปมือถือแต่เราน่ะหรือสวยแบบของแท้ ไอ้ที่ว่ามันนอกอีสานชื่อขึ้นชื่อว่านางฟ้าดารถแห่ ไทยบุรีมากันแล้วแต่โนสนโนแค่ อาตัวแม่สยาม เอาขอเสียงแดนเซอร์หน่อยเร็ว
สู้เขาจานแม่นสู้เขา
แดนเซอร์หน้าเวทีคนนี้น่ารักจัง น่ารักมากๆเลย ตัวเล็กนิดเดียวเองค่ะ สวยกว่านี้จะมีไหม อ้วนก็ยังสวยไม่เบาเขาว่า ใช่ไหมล่ะ ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม สวยก็ยังสวยไม่เบาเขาว่า ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้
จังเป็นคนงามน้องจังเป็นคนงามน้องจังเป็นคนงามน้อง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  เฮ้เฮ้
เอามวนต่อค่ะ
ยายเล่มยายเล่ม รับสมัครแดนเซอร์หน้าเวทีนะคะ
โอ้โห
ยายลันที่ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่าข่าวตอนย้อนไป อายุแก่ได้ไว้จะพอดี
One two three let's go.
พอ ลงมาแต่งองค์แม่กายรักแถวเรียงรายไม้ไปดูคง
สุดยอดมากเลย
พอยังยามไม่ยามได้ ยายแหลมโตพี่ก็ออกมาที่แอนรำชีวิตยายแหลมนานา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี พอทุกคืนก็ต้องมายืนละเลงอะไรทำเพลงให้ได้จังหวะดีๆเมื่อยับกายสายเอวก็มีสายที่ขวาที่ได้คุณละคิงเลยสัก
โอ้ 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 ละนา
เอาเด้อเอาเด้อ
บัดนี้ยายแหลมแกเรา ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพักเวี เอาใจมากเป็นอาชีพที่ต้องใช้การชงตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกระเจวแล้วสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง เอาขอดูสเต็ปแดนเซอร์หน่อยได้ไหมคะ โอ้โห เฮ้เฮ้ เกิดการประชันกันเกิดขึ้น
สุดยอดเลย
เฮ้ โอ้โห
สู่เขาเด้อฟังนี่สู่เขาเด้อ
บัดนี้อย่าแลมแกเรา ผมยาวสีขาวเงาจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารัง มีลูกคอยนั่งน้องปีเอาใจมากเป็นอาชีพที่ต้องใช้การชงตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกระเจ้าแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง ขออนุญาตไม่สู้ ไม่สู้สู้ไม่ไหว เฮ้เฮ้เฮ้ มีไผเริ่มหูดสิบอยู่นี่ เบิ่งกันดีๆเด้อหน้าเวทีน่ะ ลืมพูดสิไหม เฮ้เฮ้เฮ้ แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบมาหุ่นมาโชว์คือคักแท้นออายสามอยากอายตอนหมอนำผู้สาวสามอยากอายตอนหมอนำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้นอ โอ้ ละนา ผู้หน่อยนะเวทีนี่คือต่างหาก เฮ้เฮ้ เป็นตาอุ้มกลับบ้าน กางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่นออาย
ของผม
กางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่นออาย
มาแต่รถตัด
ใส่แบบสบายหรือว่าหน้าตามาพอคงสิเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวดอกคงสิเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวดอกโอ้พอคุณลูกน้อง ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ ละนา เฮ้เฮ้ โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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  โอ้ โอ้ละนา ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  เฮ้เฮ้ แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบมาหุ่นมาโชว์คือคักแท้นออายสามอยากอายตอนหมอนำผู้สาวสามอยากอายตอนหมอนำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้นอ โอ้ ละนา
บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่บ่เพราะงั้นบ่เห็น กางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพอคงสิเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหลอกคงสิเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหลอกโอ้พ่อคุณลูกหลอ
อยากว่ะ
เรื่องหัวสิบเรื่องหัวสิบโอ้ โอ้ ละนะ เฮ้เฮ้ โอ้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 เรื่องหูสิบเรื่องหูสิบโอ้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 เรื่องหูสิบเรื่องหูสิบเรื่องหูสิบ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  โอ้ ละนา ลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบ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  เฮ้เฮ้
ส่งต่ออีกหนึ่งผลงานเพลงก่อนจะคุ้นเคยกับพี่อ๊อฟสุรพงษ์แล้วกันนะคะ
ขอดูมือคนโสดหน่อยได้ไหมคะ
โสดไหมนะ
ทางนั้นก็โสดใช่ไหม
โสดไหมผู้ชายนาหานหรือเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพ้อบ่เอาเด้อบาปกรรมสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าทำมันสิเป็นเวรกรรม คนสิว่านินทา หล่อสำใดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกอายเป็นพันยาเล่นสู่ผัวเขาเมียอายสินำมาบ่เอาผัวไผให้เป็นเบ้าสายตาเชิญได้ไหมนะ เด้อผู้บ่าวมีเมียผู้บ่าวมีเมีย
ไม่เอาเลยใช่ไหม
บ่เอาเด้อ เออ
เฮ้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 
ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจบักใจบักลำลำหล่อหล่อน้องละว่ามันเฉยอย่ามาคบสอนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสีทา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 สี หาเด้ออายเอ้ยเฝ้าไปหาเมียมา มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วบอก
ชวนเชื่อพี่น้องจ้า พิเศษหน้าเวทีด้วยกันนะครับ
แดนเซอร์เราเริ่มมาแล้ว
สุดยอดแฮะ เตรียมตัวเตรียมตัว
ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจบ้องใจบ้องลับลับล่อล่อน้องละว่ามันเฉยอย่ามาคบซ้อนมันพอดีอายเอ้ยทางได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ยเฝ้าไปหาเมียมา
สุดยอดจริง
พี่จ๋าอย่าหาทำ พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี ฮักอีหลีบ่มีคนเว้าว่าแค่ป่าเมียมาก็ยินดีทุกอาย แม่บ่นอสิอยากยินบ่ละคำบอก อายกันลำลำป่าเมียมาเลยอย่ารอ เฝ้าป่าเมียมา เด้อ อายเออ
พิเศษคอนเสิร์ตในช่วงนี้ด้วยกันนะครับ
ออกมารำหน้าเวทีได้นะคะ
หัวใจอีเมียถึงอีเมียหอยยัง ไปที่ไหนก็มีหัวใจไว้กินเที่ยว ออกเที่ยวที่ไหนไม่เคยบอกแค่คนเดียว เอาละคืนนี้มันเซ็ตไปแน่แน่เที่ยวถ้าเที่ยวไปแล้วเจอบรรเลงแป้งแป้งมันบอกให้เมียพี่แป้งแล้วนี่ต้องทำยังไง คนสามก็มาคนสี่ก็มาคนไม่ว่าอยู่ไม่มันเป็นไปได้ไงอีมันได้มัวแล้ว ไม่ร้อนอีไม่ร้อนไม่ร้อนเลย อีไม่ร้อนไม่ร้อนเลย
โอ้ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหน เมาแล้วก็แรงเกรงใจเพื่อนๆบ้างไหมอีแม่ช่วยหยุดหน่อยได้ไหมไม่งั้นกูรถตามแล้ว โอ้ยเมาแล้วก็ทันหูอะไรอยู่ที่อยู่ในรูเดี๋ยวเอาเราเพียวแทนหูสักเก็บสองคนก็ดีไหมเมื่อวานเพิ่งร้องงอแงอกหักยังอยู่ไม่ไหวแล้วนี่มันไปได้ไงวันนี้จะเอาผัวใหม่ไม่ร้อนอีไม่ร้อนไม่ร้อนเลย ไม่ร้อนอีไม่ร้อนไม่ร้อนเลย ไม่ร้อนอีไม่ร้อนไม่ร้อนเลย ไม่ร้อนอีไม่ร้อนไม่ร้อนเล ย
ได้ข่าวว่าคุณชอบหมาผมชอบหมาคุณชอบไหมอะไม่ได้เป็นหรอกตอบเฉยๆเวลาเพลงนี้อะผมมาใส่อะไม่เจอเมลอนนะผมอยากกดอะหมายถึงกดไหมอะกดยังผมไปดูตาชิจ้าสักทีได้ไหมอะ
โอ้ยคุณน้องน้อยเสือทองน้อยผมนับแบงค์พันไม่ได้นับแบงค์ร้อยเต้นลำเอวกับพี่ปักซอยยาซอยเมลอนซอยแล้วก็หันแล้วก็หันแล้วก็ซอยเนี่ย เฮ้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 เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
อีเมรอนเมรอนเลย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย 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 เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เสียงตบมือดังๆกับตัวเองอีกสักหนึ่งรอบจ้า
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พิงปรางที่หมอลำไอดอลซีซั่น1ค่ะ
โอ้ เอาสิดีกว่า
ค่ะ
ผู้ใดปรบมือขอให้ ถือรางวัลที่หนึ่งงวดสิมาก็ได้สั่น
ว้าว ผมนำขอนำ
เอาไม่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 
ต้องบอกจังซี่ต้องบอกจังซี่
จังไหนคะ
คันผู้ใดตบมือขอให้ถือรางวัลที่สอง
เออส่วนรางวัลที่หนึ่ง
กูเอาแล้ว
จอง
จองแล้วจองแล้ว
เออจองแล้วจอง
เอ้า
แบ่งให้ออฟสุรพลน้ำแน่
แล้ว อันไหนก่อนครับ
ผู้ใดถึงรางวัลที่หนึ่งก่อน
คันผมถือรางวัลที่หนึ่ง6 ล้านผมแบ่งให้เลย 30% เอาไปเลย 3,000
ฮะ เดี๋ยว
เดี๋ยว
มันบอกว่า30%ได้3,000นี่
งวดนี้ละงวดนี้ละนะครับผม
เอองวดนี้งวดนี้
รอ
ครับ
อีละแนะนำตัวไป
ค่ะอ๋อสวัสดีค่ะน้องอ๋อมแอมสุวิชยาหมอลำไอดอลค่ะ
ค่ะ
น้องแอมคร
โอ้ สุดยอดสุดยัอดท่านได้ครบได้หัวหน้าออฟ
บ ครับ
ครับผม
ท่านได้ครบได้
ผู้ใดอีก
ผู้ใดยังไงจังไงบ่เนี่ย
อ่ะ แนะนำตัวนะ
โมแมนโมแมน
แนะนำตัวแล้วแนะนำอีกเทือหนึ่งนะคะ
อีกเท่านึง
สวัสดีค่ะพิงปรางทีมหมอลำไอดอลซีซั่น1ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง
ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับผมทาง
ฝากด้วยนะคะ
สวัสดีครับปอนท่านี่หมอลำไอดอลซีซั่นหนาครับ
เขาบ่มีแล้ว
มาแล้วคน
อันไหน
เขาบ่มีแล้ว
เอา
เอา
มีตัว
เพราะว่าคุณปอนจะมาไงเขาก็
อันไหน
อ๋อเขาก็เลยไม่ทำแล้ว
เลยไม่มาไม่มีแล้ว
เขาไม่จัดแล้ว
ไม่จัดแล้ว
ผมไปเขาไม่จัดเลย
บ่จัดเลย
พิเศษสำหรับพี่ปอนคนเดียวเลย
โอ้กูไปยอมผมกับมือแซกกันได้ปะ
นะครับผมวันนี้
โอ้ยเนาะ
พวกเรานะครับต้องลืม
แม่ยังค่ะ
เราต้องพูดภาษากลางด้วยนิดนึง
ภาษากลางเหรอพี่อ๋อ
เออ ครับ
โอ้ย
เว้าภาษา
เฮ้ย
กลางเป็นไหม
พูดภาษากลาง
อ๋อบอก พูดภาษากลางเป็นหรือเปล่า
พูดได้
ลองเอาสักหนึ่งประโยค
สวัสดีค่ะน้องออมแอมนะคะมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
อ๋อสาวบุรีรัมย์
จังหวัด
อันนี้
สิให้เว้าภาษากลางมันก็เว้าบ่ค่อยถ่องว่าได้แล้วเนาะห่วย
มันก็จะลิ้นแข็งนิดนึงนะครับผม
ใช
ถูก่แล้ว
เพราะว่าเราอยู่กรุงเทพมาเป็นจำนวนมากโดนเติบ
แมนครับ
มาโดนเติบ
มาโดนเติบ
คือจัง วังสีเดินทางมานี่ได้หัวหน้ากะฮัดเว้าภาษากลางมานำทางเด้
นี่ว่าจังไหน
ลงไปซื้อของอยู่เซเว่นอยู่หน้าเซเว่นเพิ่นขายขนมถ้วย
จังไหน
ผมก็เลยถามว่าพี่ครับขนมถ้วยถ้วยจักบาทครับตกเล่าซ้ำกูกันเลยว่าโอ้ยเนาะ
ขนมถ้วยถ้วยจักบาทมาสั่น
ก็เลยตกเล่าซ้ำ
โอ้ยเนาะ
นะครับผมมือนี้นะครับผมหมู่เฮาหมอลำไอดอลนะครับผมได้มากราบสักการะหลวงพ่อรวยนะครับผมให้หมู่เฮานะครับผมแล้วก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำร่ำรวยรวยเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องสุภูสุคนถูกหวยลอตเตอรี่ร้อยล้านพันล้านเด้อพี่น้องเด้อ
สา ธุ
นะครับผมฝากติดตามอ๊อฟสุรพลด้วยนะครับผมเร็วๆนี้นะครับผมมีภาพยนตร์นะครับผมเรื่องค่ายอ้อนะครับผม
ค่ะ ขายอ้อ
ใช่บริหารโดยบอสโจยมนินทร์สาวหน่อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อวันที่ 17 กรกฎาคมนี้นะครับผมทุกโรงภาพยนตร์เลยจะบอกว่าเป็นมิติใหม่ของวงการหมอลำเลยที่นำเอาเอกลักษณ์ของหมอลำเนี่ยเข้าไปสู่ในโรงหนังให้พี่น้องเข้าทั่วประเทศเนี่ยได้เห็นว่าหมอลำของเราก็มีดีเช่นเดียวกันนะครับผม
ค่ะ แมนค่ะ ค่ะ อ่า เดี๋ยวหนูไปดูเลย
แมนครับมาอยู่กับพวกเขาช่วงสุดท้ายแล้วนะครับพี่น้องรับสมัครหางเครื่องหน้าเวทีผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลเอิ้นมูมาเด้อพี่น้องเด้อ คุณพี่เสือขาวคือเห็นออกกับเริ่มท่าแล้วได้เมื่อกี้นี่
ใช่ใช่ ฮะ
เหมือนเปลี่ยนท่าแล้วนะเมื่อกี้นี่
ถอยแล้วถอย
ขยับเข้ามาได้นะฮะ
เรียนเชิญเรียนเชิญนะครับ
เรียนเชิญได้นะ